ปณิยตาธัมมานิจจตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาตารัมมนาธัมมามาตเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอตีตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุบันนาธัมมาอตีตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุบัน อาชาตปหิตาธัมมาอาชาตารัมมนาธัมมาปหิตารัมมนาธัมมาอาชาตปหิตารัมมนาธัมมาสนิทาสนะสัพพติกาธัมมาอนิทาสนะสัพพมนันตระปัจจโยตาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุริปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยสัพพโยตปัจจโยเวปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโย
สามจบพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับ นามรูปังอนิจจัง
รูปังอนิจจัง
นามรูปังทุกขัง
นามะรูปังทุกขัง
นามรูปังอนัตตา
นามะรูปังอนัตตา
ทอดผ้าวางทับบนภูสายโยงนะครับ
วางตามนี้เลยนี่วางตามยายนะวางตามยาย
วางทับเลยนะครับเสร็จแล้วพนมมือฟังพระพิจารณาบังสุกุล
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทายธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
สวยงามๆมาจับภาพไปดีจับภาพไปดีลูก สาธุสาธุอารับไปนะนั่นนะหมดเลยทีเดียวอ่าแล้วเป็นหน้าที่ต่อไป
เดี๋ยวเรียนเชิญเสร็จแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญนั่งที่โต๊ะถวายเนร